มาออกแล้ว ขณะนี้ พรหมลิขิตเป็นตัวนำ อุ้มบุญเป็นตัวที่สองมากายสิทธิ์ที่สามเยลโลฮอนที่สี่ ใจเพชรที่ห้าที่โค้งป้ายเก้า พรหมลิขิตเป็นตัวนำ อุ้มบุญเป็นตัวที่สอง ใจเพชรที่สามที่ป้ายแปดพรหมลิขิตเป็นตัวนำอยู่ อุ้มบุญเป็นตัวที่สองใจเพชรที่สาม มากายสิทธิ์ที่สี่ยอดสันกำแพงที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด ในขณะนี้พรหมลิขิตเป็นตัวนำอุ้มบุญเป็นตัวที่สองใจเพชรที่สาม เยลโลฮอนที่สี่ ยอดสันกำแพงที่ห้าที่ไปออกทางตรงพรหมลิขิตเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ พรหมลิขิตยังเป็นตัวขณะนี้ เยลโลฮอนเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยใจเพชร มาออกแล้ว ขณะนี้ พรหมลิขิตเป็นตัวนำ อุ้มบุญเป็นตัวที่สองมากายสิทธิ์ที่สามเยลโลฮอนที่สี่ ใจเพชรที่ห้าที่โค้งป้ายเก้า พรหมลิขิตเป็นตัวนำ อุ้มบุญเป็นตัวที่สอง ใจเพชรที่สามที่ป้ายแปดพรหมลิขิตเป็นตัวนำอยู่ อุ้มบุญเป็นตัวที่สองใจเพชรที่สาม มากายสิทธิ์ที่สี่ยอดสันกำแพงที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด ในขณะนี้พรหมลิขิตเป็นตัวนำ อุ้มบุญเป็นตัวที่สองใจเพชรที่สาม เยลโลฮอนที่สี่ ยอดสันกำแพงที่ห้าที่ไปออกทางตรงพรหมลิขิตเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ พรหมลิขิตยังเป็นตัวขณะนี้ เยลโลฮอนเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยใจเพชร